ซอนต้ากรุงเทพหนึ่ง
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ชุมชนวัดม่วงและชุมชนบ้านขิงที่
เขตบางแค
เราช่วยสังคมเต็มที่
ซอนต้ากรุงเทพหนึ่ง
ซอนต้ากรุงเทพหนึ่ง
ทีนี้บางคนก็ไม่รู้จักว่าซอนต้าหน้าตาเป็นไง เออมาเรื่อยๆนี่ นี่นี่อ๋อ <laughs> นี่เยี่ยม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ในวันนี้นะครับสโมสรซอนต้ากรุงเทพหนึ่ง ซึ่งเป็นสาขาของซอนต้าระดับประเทศทั่วโลกนะครับอยู่ในบ้านเรา ก็มาช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเรียกว่า วัดม่วงนะครับเขตบางแคของกทม ซึ่งตามซอกตามหลืบตามมุมของสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามแต่นะครับยังมีพี่น้องที่มีสถานะไม่เท่าเทียมกับคนทั่วไป แต่ก็เขาก็มามาช่วยคือช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ร่วมกับอีกประมาณสักสามองค์กรไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวิชัยเวช
กรมอนามัย สำนักอนามัยแล้วก็ห้างกรุงทองพลาซ่า
สำนักอนามัย
แล้วก็ศูนย์ฝึกอาชีพ
อ่ากรุงทองพลาซ่า ศูนย์ฝึกอาชีพ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอาสิ่งดีๆไม่ว่า เป็นวิชาชีพหรือว่าอาหารการกินนะครับมาช่วยพี่น้องที่นี่ ช่วยได้เท่าที่ช่วย ผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมครับท่านครับเราช่วยเขาได้
ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
นะท่านพูดเลยครับ
คือ องค์กรของซอนต้านะคะเราเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรสากลนะคะเรียกว่าซอนต้าอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะซึ่งปีนี้นะคะครบวาระก่อตั้งมาได้หนึ่งร้อยห้าปีแล้วนะคะเป็นองค์กรการกุศลที่ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์และกำไรใดๆนะคะแล้วก็จุดประสงค์คือเพื่อช่วยสตรีแล้วก็เป็นพลังให้สตรีโดยการ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงรณรงค์ยุติการกระทำรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะตอนนี้เราก็มีการรณรงค์แล้วก็
ครับ
จัดโปรเจกต์ดีๆค่ะอย่างทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพหนึ่งนะคะก็ได้มีการจัดการตรวจดูแลสุขภาพอนามัยให้กับชุมชนแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นชุมชนที่มี สมาชิกนะคะ มีผู้ป่วยมากมายค่ะถือว่าเป็นการกุศลที่ดีมากๆเลยแล้วทุกคนได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะเมื่อเรารู้จักตัวเองป้องกันตัวเองให้ตัวเองแข็งแรงครอบครัวเราก็จะแข็งแรงชุมชนเราก็จะแข็งแรงด้วยเช่นกันเป็นกำลังให้กับประเทศชาติเลยนะคะ
นั่น นั่น <laughs>
ค่ะ ดิฉันซอนเชียนจินตนาจันสังสรรค์ รองผู้อำนวยการ ซอนต้าสากล ภูมิภาค สิบเจ็ด ค่ะ เขตเขต หก ค่ะ
ค่ะ ดิฉันซันเชียน ทันตแพทย์หญิงสาวนี มิตรธรรมกุลนะคะ ก็เป็นนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพหนึ่งค่ะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพสวัสดิภาพของประชาชน อันเป็นปัญหาพื้นฐานนะคะ เพราะว่าถ้าสุขภาพของประชาชนดีแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ประเทศชาติเราเนี่ยไปต่อได้นะคะ เจริญเติบโตได้ แต่ถ้าสุขภาพอนามัยไม่ดีโดยเฉพาะ สำคัญอย่างยิ่งคือช่องปากนะคะดิฉันเองเป็นทันตแพทย์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้และตระหนักดีว่าปัญหาสุขภาพช่องปากเนี่ยค่ะเป็นปัญหาแรกเป็นปัญหาพื้นฐานเลย ที่จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมา เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพฟันหรือตาเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้เราก็เลยมีทั้งคุณหมอฟัน หมอตา ช่างตัดผมนะคะ มาร่วมกันนะคะ เสียสละเวลานะคะ มาช่วยกันทำประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ ก็หวังว่าชุมชนจะได้รับประโยชน์เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นค่ะ สนุกสนานด้วยค่ะ
ครับถ้าถ้าพูดไปแล้วมันคล้ายๆกับจิตอาสาถูกต้องไหมท่าน
แน่นอนค่ะ
นะ
เราเป็นองค์กรที่ไม่ได้หวังผลกำไรใดๆค่ะ
อ่า
เป็นจิตอาสาค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ก็เหมือนเพลงเขาร้องพี่มีแต่ให้ <laughs> ให้สังคมเกิดความเท่าเทียมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า พอพอพูดวันนี้เรามาเรื่องอะไรตัดผมด้วยนะ
มีตัดผมค่ะ
ค่ะมีตัดผมแ
มี
ดู
จกอาหาร
ตัดผม
แจกอาหารการกินนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยว ค่ะสามร้อยคน
โอ้เป็นเป็น
มี
มีถุง
ตับเลย
ก๋วยเตี๋ยวสามร้อยชามนะ
ยังชีพด้วย
อ๋อครับ
คะมีข้าวต้มมัดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมัด
อืม
แล้วก็มีขนมปังสามร้อยชุด
โอ้
มีไอศกรีมสามร้อยถ้วย
โน อ่า
นะคะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าว มีนะมีขนมจากศรีนานาพร ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะค่ะโกแก่ด้วยค่ะ
อ่า นะครับ
มีโกแก่ด้วย แล้วก็มีกรุงทองพลาซ่าอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อันนี้น้องเปิ้ลนะคะ
อ๋ออ๋อ
ท่านเจ้าของกรุงทองพลาซ่าเนี่ย
โอ้
เจ้าของบริษัทในเครือแปดบริษัท
โอ้ให้ท่านพูดหน่อย
แต่มาช่วยเราเมื่อวานนี้มาช่วยเรายกโต๊ะจัดโต๊ะ
อ๋อ ครับครับให้ให้
ขอให้รวยรวย
คุณเปิ้ลพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อยนะกรุงทองพลาซ่าอ่า
อ่ะน้องเปิ้ลพูดเลย
ค่ะก็ในนามของห้างกรุงทองพลาซ่านะคะ
อ่าครับ ครับครับ อืมอืมอืม
ศูนย์ค้าส่งเครื่องแต่งกายตรงนี้เนี่ยวันนี้เราก็มีมอบถุงยังชีพให้จำนวนร้อยชุดนะคะแล้วก็มีกิจกรรมบนเวทีให้ด้วยเราก็เล็งเห็นค่ะว่าในการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมีประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างให้คนเนี่ยเท่าเทียมกันนะคะในส่วนตรงนี้ถุงยังชีพเนี่ยเราก็มีทั้งมอบเสื้อน้ำข้าวสารนะคะยาสีฟันสิ่งของจำเป็นอยู่ในถุงยังชีพนี้ค่ะชื่ออัญชลีตันติวงศากิจนะคะตำแหน่งกรรมการผู้จัดการห้างกรุงทองพลาซ่าค่ะเป็นศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า
อืม อืม
plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ
อ่า เออนะ
Plus size หมายถึงอะไร
ไซส์ใหญ่ค่ะ มีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ถึงเจ็ด
อืม
เอ็กซ์ แอลเลยค่ะ
ไซส์แบบไหน
อ่า
อ่า
ไซส์เหมือนพี่ไหม
โอ้ยใหญ่กว่านี้ อันนี้นี่ถ้าไปนี่คือไซส์ M นะที่ห้างจะ
ผมใหญ่กว่านี้ไซส์ฝรั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เรามาดูแลเรื่องเรื่องตานะ
อยู่
ตา เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน ตาเธอไม่ดีเราต้องทำนั่น <laughs> แล้วมีฟันด้วย
เราต้องทำฟันอ่า
อ่า เดี๋ยวทำฟันด้วยนะโอ้ยปวดฟัน <laughs> ทำไงจะแก้ไขให้ดี อ่าบอกซอนต้าบอกซอนต้าเขาสิฟันท่านจะดี จะดีเร็วไวตัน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  <laughs> มือทุกมือนะครับที่ยื่นเข้ามาเนี่ย ล้วนมาช่วยพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ทุกร้อนของท่านอยู่ที่ไหนนะครับเขาช่วยได้เท่าที่ช่วยเพื่อให้ความปกติสุขมันเกิดขึ้นเขย่าหน่อยครับนี่ <laughs> ทุกสาขาอาชีพต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
นี่ครับอ่าความเดือดร้อนก็จะมาลายลงแม่นบอแม่นบอ
แม่นแล้ว
<laughs>
แล้วคุณยายมีอาชีพอะไรคะ
ไม่มีเก็บของเก่า
วันหนึ่งนี่รายได้พอกินไหม
มัน ไม่พอ มันก็แบบหลายวันน่ะกว่าจะได้ไปขาย ไปขายบางทีกลับมาก็เป็นลม เป็นลมกลางทาง
อืม
คนอื่นเขาก็ไปเอากลับมา
วันนี้มีกิจกรรมที่คุณยายรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจเองได้ขนมไปกินมั่ง
อืมคุณยายได้ไปตัดแว่นหรือว่าได้มาตรวจอะไรตรงนี้ไหม
ไม่อะ
วันนี้มารอรับของบริจาค
แต่ผม
อ๋อมาตัดผม
<laughs> รอไหม
สวยค่ะหล่อ
<laughs>
<laughs> รู้สึกดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจ
ยายจะขอบคุณคนที่มาช่วยไหม
ขอบคุณจ้ะขอบคุณเขา
น้องหมีเนี่ยนะคะเป็นสื่อให้เห็นและตระหนักถึงการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีนะคะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ซอนต้าเราสากลรณรงค์การยุติความรุนแรงนะคะก็ขอให้น้องหมีเป็นสื่อแห่งความสงบสันติแล้วก็ความรักซึ่งกันและกันความสามัคคีอย่ากระทำรุนแรงกับเด็กและสตรีที่ไม่มีทางต่อสู้นะคะให้ช่วยกันสอดส่องดูแลผู้หญิงที่ถูกทำร้ายด้วยนะคะอย่าปล่อยให้เขาต่อสู้อยู่คนเดียวนะคะเราต้องช่วยกันนะคะพบ
เยี่ยมเล
พบ
ย
ความรุนแรงที่ไหนจะต้องรีบแจ้งนะคะเพราะว่า สังเกตไหมคะว่าความรุนแรงในที่สุดมันจะไปจบด้วยปัญหาฆาตกรรมบ้าง อะไรบ้างซึ่งมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะต้องช่วยกันยุติตั้งแต่แรกนะคะ ค่ะค่ะซึ่งตั้งแต่ในระดับครอบครัวเลยค่ะนะคะค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอให้ช่วยกันซื้อหมีด้วยนะคะหมีตัวนี้
อ่า <laughs> ได้
เซโนความรุนแรงแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยในการกุศลทั่วโลกเลยค่ะ
ตัวเท่าไหร่นะ
นะคะตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะค่ะ
นิดเดียวเองพัน
ไม่เท่าไหร่แล้ว
ก็พี่ชื่อประพันธ์อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้จะไปช่วยซอนต้าสากลเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะที่เหลือจะจะเป็นซอนต้าเรา
หมีมาแล้วนะครับเพื่อลดความรุนแรงของสตรีและเด็กผู้หญิงลง ให้หมดไปใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า
ในบ้านด้วย
สั่นซ้ายขวา
ดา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  ซอนต้ากรุงเทพหนึ่งเขาทำหน้าถึงคือช่วยชุมชน ที่ย่ำแย่ให้ดีทุกคนซอนต้ากรุงเทพหนึ่งเขาทำจังสิให้ชีวิตชีวีของพี่น้องดีขึ้นง่ายดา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  ดา ดาดา ความย่ำแย่อยู่ที่ไหนความไม่ดีอยู่ที่ไหนซอนต้ากรุงเทพหนึ่งจะเข้าไปช่วยเขาใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง